นี่นะคะ พอน้ำเริ่มร้อนนะคะ เขาก็จะ ข้นขึ้นนะคะ ตัวสังขยาเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่ ของที่ อยู่ในตัวส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่ไว้ ใต้คลิปนะคะ ว่าพี่อ้อยใส่อะไรมั่งเนาะ นี่ค่ะ เขาข้นขึ้นละ จะไม่เป็นฟองละ เพราะว่าตอนนี้น้ำเดือด ต้องใช้แบบนี้นะคะ ตั้งกับเตาโดยตรงไม่ได้นะคะ เพราะเขาจะไหม้เนาะ พี่อ้อยไม่รู้ว่าเสียงจะค่อยไปเปล่าแป๊บนึง เสียงค่อยไปจริงๆด้วย พี่อ้อยปรับเสียงแล้ว เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปต่อกับคลิปแรกนะคะ นี่นะคะ พอน้ำเดือดแล้วเขาก็จะใช้ได้นะ ก็คนต่ออีกสักพักนึงนะคะ ข้นแล้วนะคะ สังขยาชาไทยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ทำทานในบ้านได้เลยนะคะ แค่เรามีนม นมสดนะคะ แล้วก็เป็นนมกล่องนมโรงเรียนก็ได้นะคะ แล้วก็ แป้ง แป้งสาลีนะคะ แป้งสาลีหรือแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็กะทินะคะ พี่อ้อยใช้เป็นกะทิกล่องเนาะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ตัวชาไทยนะคะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ